ผม
ในเขตอุทยานได้เป็น
มีความภูมิใจมาก
แหล่งน้ำสำหรับ สัตว์ป่าแล้วนะครับราษฎรในพื้นที่บ้านคลองร่องหมู่ที่สิบห้าและบ้านท่าใหม่หมู่ที่สิบเจ็ด
ที่สามารถช่วยเหลือชาวบ้านได้ โดยความ
นะครับจำนวน สี่ร้อยเจ็ดครัวเรือน
อนุเคราะห์ของ
ก็ได้รับประโยชน์
รเก้าทำให้จนกระทั่งเดี๋ยวนี้
ด้วยนะครับในพื้นที่การเกษตรประมาณแปดร้อยแปดไร่นะครับ
น้ำทั้งกิน ทั้งบริโภคและอุปโภค
ซึ่ง ในปัจจุบัน
และใช้ในทางด้านการเกษตรด้วย
สัตว์ได้รับน้ำอย่างเพียงพอตลอดทั้งปีนะครับ
แกได้บอกมาว่าในหนังสือที่ตอบรับผม
โดยการใช้ประโยชน์ของ เกษตรกรนะครับ
ชาวบ้านได้ห้าสิบบาท
ก็มีสวนปาล์มประมาณ สี่ร้อย ไร่นะครับ
ท่านทำยังไงก็ได้
สวนยางพารา สองร้อยไร่
ให้ชาวบ้านมีรายได้เพิ่มสัก
สวนผลไม้ ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบไร่แล้วก็
เป็นเจ็ดสิบห้าบาทได้
พืชผัก
ผม
สวนครัวอื่นๆห้าสิบแปดไร่ครับ
ซึ่ง ผม
ในการบริหารจัดการหลังจากก่อสร้างแล้วเสร็จนะครับก็
ดีใจ ปลื้ม แล้วก็ชาวบ้านได้ผล
มีกลุ่มที่ใช้น้ำ
ได้รับผล
สร้างเพื่อผลประโยชน์นะครับ
ดีมาตลอดจนเดี๋ยวนี้จนชาวบ้านได้มี
ซึ่งที่เกิดกับกรมชลประทานจำนวน
ชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมาก
เก้ารายนะครับ
แล้วก็
ปัจจุบันนี้ก็มีราษฎรส่วน
การใช้น้ำไม่ใช้แต่เฉพาะ
บาดาลนะครับ
หมู่สิบเจ็ดแค่นั้น
ที่เป็นสมาชิกนะครับก็มีการ
หมู่สิบห้ายังได้ใช้อีกบางส่วน
ประชุม
จนกระถึง
มีการหารือ
กระทั่งถึงป้อม
มีการร่วมมือกัน
ตำรวจก็ยังได้ใช้อยู่